เนอร์ วันนี้แต่งชุดจัดงามเนาะ
กรมการชลประทานลำปาง นะครับ ได้ขึ้นถ่ายรูปด้วยกัน
เป็นอย่างยิ่งนะครับที่ท่านนายอำเภอได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในวันประมงแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันนี้ การปล่อยปลาวันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องพี่น้องประชาชน ซึ่งการจัดการในครั้งนี้ เป็นการปลุกกระแสให้เกิดความร่วมมืออันดีระหว่างพี่น้องประชาชน องค์กรภาคเอกชนต่างๆ จำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ตัว รวมทั้งสิ้น สามแสน ตัว ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดลำปาง บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมให้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานกล่าวโอวาทและทำพิธีเปิด
เข้าโรงเรียนผู้ว่าราชการจังหวัด ด่วนนะครับ พิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันประมงแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สนับสนุนท่านประมงจังหวัด ในการจัดงานประมงแห่งชาติวันนี้ต้องขอ ขอบคุณแล้วก็ เรียนเชิญทุกท่านนะครับร่วมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันประมงแห่งชาติณ บัดนี้ครับผมนะครับ
เป็นคำกล่าวของท่านประธานนะครับ
ช่วยนะเจ้าผู้ช่วยสมชายงาม
นี้เป็นพันธุ์ปลาตะเพียนแล้วก็พันธุ์ปลาสร้อยขาวนะครับ จำนวนสามพื้นที่
ต่อไปหมู่ที่ห้าเจ้า
ตำบลบ้านสาทั้งหมด สาแพะอยู่ในสาแพะมาจอดที่บันไดเลยนะครับ เออ อันนี้ ท่านที่มาร่วมพิธีนะครับสำรวจกระเป๋านิดนึง ว่า ไปร่วมปล่อยกับท่านประธานเลยนะครับ หัวหน้าเปียกนะครับถูกว่าสิ่งนี้มาหาประมงอำเภอหน่อย ก็ โอ ที ที ขณะนี้ทางประมงแห่งชาติจะอนุญาตใครที่อยากจะมา ให้ ดูแลดีๆหน่อยนะ คะช่วยปล่อยออกไปให้หมดนะคะ ครับแล้วก็ผู้มีส่วนร่วมในการจัดงานวันนี้ทุกท่านนะครับที่ ได้สละเวลามาร่วม ตอนนี้หน้าเวทีหมดอย่างรวดเร็วนะครับก็ ที่มาร่วมพิธีนะครับสำรวจกระเป๋านิดนึง ว่า ตอนนี้ท่านประธานผู้ใหญ่นายกเทศมนตรีใต้งั้นท่านที่นั่งอยู่ในเต็นท์มาจองถุงปลาได้เลยนะครับ เทศบาลตำบล ในในเต็นท์ถัดไปเนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์นะครับมาจำหน่ายนะครับ ยังไม่ได้จับจ่ายใช้สอยนะครับนะครับแต่สีชมพู เชิญขึ้นบนเวทีเลยนะครับ เชิญขึ้นบนเวทีเพื่อบันทึกภาพนะครับ
ยังไม่บอกให้น้องนั่งอ่ะ ไม่ทำไมให้น้องยืนอ่ะ โอ้โหนั่งเลยยืน